ตอนนี้ที่ซูริกนะครับ ประมาณจะสิบโมงละ เราก็หิวนะครับ เราก็เห็นตู้อย่างหนึ่งจะไปดูกันว่าเขาขายอะไร
อืม
หน้าตาดีมาก
ตู้หรือขาย
คิดว่าขายอะไร
ขายเนื้อเหรอไหนดูหน่อย
นี่คืออะไรอ่ะ ฝรั่งอบแห้ง
เออเหมือนเป็นผักอบมั้ง
เนี่ย มีแยม มีกรุบกรอบ อะไรอ่ะ เป็นแบบ
ชิปอะ
ชิปนะ ซึ่งอ่านไม่ออก
อันนี้ผักดอง
อ่า ผักดอง แล้วก็มีไส้กรอก นี้ก็คงเอาไว้สำหรับเวลาที่เรา
แล้วเขาเขาถืออย่างนี้แล้วกินในรถเลยเหรอ
เออเขาแกะออกมาแล้วก็กัดเลยใช่ไหม ไม่ต้องไมโครเวฟ ตรงนี้เราไม่เห็นไมโครเวฟนะ มีชีส มีน้ำ ใช่ไหม น้ำอะไร
น้ำ
น้ำผลไม้ใช่ไหม
ใช่
มีมะเขือเทศ อืม
ทำไมคนคนเดินเยอะแล้วว่า
ชีส อ่า
นะดูตู้ก่อน
ก็ราคานะครับ ถ้าเป็นไส้กรอกก็อยู่ที่แปดที่แปดอะไรอะยูโรไหม
ไม่ใช่มันเป็นหน่วยของที่นี่
อ๋อเหรอ คูณเท่าไหร่
ทุนสามสิบเจ็ด
โอ้แปดคูณสี่สิบ
เท่าไหร่
ก็ประมาณ
แปดสาม
สามร้อยยี่สิบบาท
อ๋อโอเคเนาะ
ก็ได้อยู่นะ
เออ
ก็อาจจะพอกินได้ แต่ตอนนี้ก็คือเราไม่มีตังค์นะครับ เราไม่มีตังค์หน่วยสวิตเลย ก็
ทำไมไม่แลกมา
เมื่อกี้จะซื้อกล้วย เขาก็ไล่ออกจากร้าน บอกว่า
เขาไม่ได้ไล่
ว่ามึงจะเอาบัตรเครดิตมาซื้อกล้วยสองลูก มึงกลับประเทศมึงไป เราก็เลย
เขา
ตอนเล่นนะฮะ เขาไม่ได้ไล่แต่ว่าเราซื้อไม่ได้
เขาบอกว่ารับเงินสด
ตอนนี้ก็เลย เดินหาอะไรกินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่มีอะไรซื้อได้เลย
แบงก์เปิดกี่โมง
ต้องไป กด เอ ที เอ็ม ก่อนเพื่อได้ตังค์มาก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปิดหูเปิดตามาก เราได้เห็นว่ามีตู้ขายแบบนี้ด้วยอยู่ที่ตรงจุดแยกนะครับ สถานีของแทรมของรถราง
ใช่ ไหนโชว์รถรางให้ดูหน่อยสิคะ
นี่นะครับ นี่คือรถรางและ
อ่า
นี่ก็คือ นี่คือรางนะครับ นี่คือราง และนี่ก็รถ รวมกันเป็น
รถราง
รถรางนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบๆก่อน
ครับผม ตอนนี้ที่เราเข้าใจก็คือว่า เราเดินมาจากโรงแรมของเรา แล้วก็กำลังจะเข้าไปสู่ย่านเมืองเก่า ก็คิดว่า ไม่ค่อยใหญ่เนาะเห็นแผนที่ที่เป็นแบบ center ของเมืองเนี่ยเราลองลากเส้นแล้วเนี่ยใน Google Map มันน่าจะประมาณผมว่าไม่เกินเจ็ดกิโล ในโซนที่แบบมันเที่ยวเที่ยวได้เพราะฉะนั้นเรามีเวลาแค่ไม่ถึงวันนะครับก็จะ เที่ยวเล่นประมาณที่ระยะเดินถึง
ครับ
เพื่อที่ประหยัดตังค่ารถนะครับก็ใช้ พลังงานของเราเนี่ยในการเดินทางแทน แต่ตอนนี้พลังงานก็ร่อยหรอแล้วนะครับ ก็ พึ่งพาตู้นี้ก็ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปหาของกินก่อนครับผม
ปิดไม่เป็นประเด็น